รักเขาชอบเขาอยากสนับสนุนเขา ดูโฆษณาให้เขา สามสิบ วินาทีนะคะ
รักแท้ชั่วนิรันดร์ตอนที่สี่สิบ โรงเตี๊ยมหนิวเจีย ฮิฮิฮิ เสียดายที่ไม่ใช่แคว้นเหยียน นี่ก็ผ่านมานานแล้ว แผลของข้าหายดีแล้ว แต่ยังหาตัวนางไม่เจอ ข้าน่าตลกมากหรือไง
ข้าน้อย ไม่ได้หัวเราะท่านนะขอรับ แต่สองคนข้างหลังกำลังคุยเรื่องน่าสนใจกันอยู่ต่างหากแหละ
เออ ก่อนหน้านี้ลูกสาวบุญธรรมของอัครเสนาบดีแคว้นเหลียงได้รับบาดเจ็บและท่านอ๋องสองก็พาตัวเธอไปรักษา ขนมดอกกุหลาบใกล้เสร็จแล้วขอรับ ชั้นหนึ่งก็เต็มแล้ว เชิญท่านไปชั้นสองรอก่อนได้เลยขอรับ ใครๆก็ต่างพูดกันว่านางต้องการอ่อยหลานเจ้า แผลก็หายตั้งนานแล้วแต่ไม่ยอมไปไหน นางพยายามยั่วหลานเจ้าน่ะสิท่า <laughs> ต่อมาเว่ยเทียนก็รู้สึกว่ามันน่าอาย ก็เลยส่งคนไปรับตัวนางกลับ ชายหญิงอยู่ด้วยกันสองคนเป็นเวลานานบางทีเขาอาจจะ <laughs> ฮิฮิฮิน่าตื่นเต้นชะมัดเลย ไม่นึกว่าสตรีแคว้นหนานเหลียงจะเปิดกว้างเช่นนี้ นางไม่มีศักดิ์ศรีเลยหรือไงเนี่ย ใครไม่มีศักดิ์ศรีกัน ตาข้างไหนของท่านไปเห็นว่านางอ่อยท่านอ๋องกันฮะ การเผยแพร่กระจายข่าวลือที่ไม่เป็นความจริงน่ะ อาจจะถูกตัดลิ้นได้ท่านรู้หรือไม่
ใจเย็นก่อนแม่นาง เขาแค่พูดไปเรื่อย เขาไม่ได้ตั้งใจว่าร้ายนางหรอก
ไปได้ยินมาจากที่ไหนกันฮะ พวกนั้นยังไงล่ะ
ศาลาหยานจือ
น่าโมโหจริงๆ พวกคนว่างงานพูดแต่เรื่องไร้สาระ พวกเขารู้สึกถึงรายละเอียดที่ว่าเว่ยเทียนส่งคนมารับตัวกลับ แสดงว่าข่าวลือพวกนี้ต้องถูกเผยแพร่ออกจากในจวน
ข่าวลือเหล่านี้อาจจะทำลายชื่อเสียงของข้าและขัดขวางการคัดเลือกของข้า เจ้าคิดว่าใครจะได้รับผลประโยชน์มากที่สุดล่ะ
คุณหนูใหญ่อีกแล้วสินะเจ้าคะ
จะต้องรายงานเรื่องนี้ให้กับคุณท่าน นี่มันเป็นเรื่องใหญ่ การที่เว่ยชิงเหลียนมาทำแบบนี้ เพื่อให้การคัดเลือกล้มเหลวน่ะ มันไม่สมควร
ไม่ เขาจะไม่ช่วยข้า เขามีแต่จะคอยดูน่ะสิ
ถึงตอนนั้นแม้จะไม่มีการคัดเลือก เขาก็สามารถส่งข้าไปยังจวนสวรรค์ได้ เขาอ้างว่าชื่อเสียงของข้าได้รับความเสียหายจากหลานเจ้าจะต้องแต่งงานกับข้าด้วยความเห็นอกเห็นใจ
ร้ายแรงขนาดนั้นแล้วทำไมคุณหนูยังกินข้าวลงอีกล่ะคะเนี่ย ยังไงก็ต้องกินให้อิ่มท้องก่อน ค่อยหาวิธีก็ได้นะนะ รักแท้ชั่วนิรันดร์ตอนที่สี่สิบเอ็ด คุณหนูของขวัญที่คุณหนูมอบให้กับคุณนายจนถึงตอนนี้ ยังไม่มีอะไรผิดปกติเลยเจ้าค่ะ ของขวัญที่พวกเราซื้อคงไม่ต้องเปลี่ยนแล้วมั้งคะ อืม บางทีอาจจะคิดมากเกินไป ช่องแชร์ วันนี้วันเกิดของนายหญิงเว่ย บางที จู้ฉางเฉิงอาจจะมาร่วมงานด้วย หากเจ้าไปที่ห้องโถงด้านหน้าต้อนรับ พวกเขากับข้า มันจะทำให้เจ้าเจอกับเขา เดี๋ยวข้าจะให้หลี่ชีไปกับข้าด้วยดีกว่า แล้วถ้าหากหลี่ชีคิดจะทำอะไรคุณหนูในงานล่ะเจ้าคะ นี่เจ้าไม่เชื่อใจคุณหนูของเจ้างั้นหรือ ไม่ต้องเป็นห่วง ข้าจะระวังตัว เจ้าช่วยไปเรียกหลี่ชี ไปกับข้าทีแล้วกัน เจ้าค่ะ ขอแสดงความยินดีในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของท่านแม่ เจ้าค่ะ ลุกขึ้น ข้าอยากจะรู้จริงๆว่าน้องจะให้อะไรกับท่านแม่เป็นของขวัญ ช่วยเปิดกล่องนั้นให้พวกเราดูหน่อยสิ งั้นเปิดให้ทุกคนดูด้วยเถอะจ้ะ <laughs> อีกเดี๋ยวท่านพ่อก็จะได้เห็นของขวัญที่ข้าเตรียมไว้ให้กับเจ้าแล้ว ข้าจะต้องโกรธมากแน่แม้แต่เหรียญเว่ยหมางก็จะไม่ไว้ชีวิตเจ้า ข้าให้คนเปิดให้ท่านแม่ดูเองดีกว่าเจ้าค่ะ มันเป็นเพียงของธรรมดา ได้โปรดอย่าถือสาเลยนะเจ้าค่ะ <laughs> นี่ ซื้อมันมาจากข้างชางไม่ใช่หรือไง มันดูธรรมดามาก ข้าพนันได้เลยว่ามันไม่มีค่าสักนิด กล่องนี้ก็ไม่ได้ใหญ่นะเจ้าคะ ข้าว่าท่านเอาไปด้วยดีกว่า เผื่อหลี่ชีทำแผนทำลายของขวัญของคุณหนูระหว่างทางคุณหนูจะได้ใช้กล่องนี้เปลี่ยนแทนได้ไงเจ้าคะ งั้นก็ได้ เอาไปด้วยวางใจกว่า ท่านพ่อโรงละครเวทีพร้อมแล้วขอรับ สามารถเชิญชวนแขกไปรับชมได้แล้ว ทุกคนไปกันเถอะ คุณหนูฝากของขวัญไว้ที่ข้าก่อนนะคะ ตอนก่อนที่ท่านพ่อจะเตรียมของขวัญส่งไปยังศาลาหยานจื่อ เราสั่งให้หลี่ชีเปลี่ยนของขวัญเป็นปิ่นปักผม ดอกพลัมแล้วนี่นา หรือว่าหลี่ชีจะทรยศเราฮะ ของราคาถูกนั่น ไม่ใช่ของที่ท่านพ่อเตรียมไว้ให้เจ้านี่ หรือว่าเจ้าไม่พอใจท่านแม่ ก็เลยแอบเอาของชิ้นนั้นไปซ่อน และเปลี่ยนเป็นของขวัญต่ำต้อยให้ท่านแม่แทน ข้าคิดว่าของขวัญที่คนอื่นเตรียมไว้ให้ แม้มันจะดีเพียงใด แต่มันก็สู้ไม่ได้กับของที่เราทำเองกับมือนะ มาใส่ร้ายว่าข้าเอาไปซ่อน ข้ากำลังคิดจะคืนมันให้กับท่านพ่อต่างหากล่ะ รักแท้ชั่วนิรันดร์ตอนที่สี่สิบสอง ปิ่นปักผมอันนี้ออกจะสวยดีออก ทำไมถึงคืนให้ท่านพ่อล่ะ เก็บไว้ใช้เองน่าจะดีกว่ามั้ง ท่านพี่พูดถูก คุณหนู อะ จะรีบไปที่ห้องโถงใหญ่ดูการแสดง เถอะข้ายังมีเรื่องที่ต้องไปทำอยู่ คงไม่ได้ไปด้วยกันกับเจ้าแล้วล่ะ เรื่องอะไรกันน่ะ ทำไมนางถึงใจดีขนาดนั้น เราจะลองให้โอกาสหลี่ชีอีกครั้ง ให้นางทำลายปิ่นปักผมนั่นทิ้งซะ ปิ่นปักผมนั่นเจ้าได้มาจากที่ไหน ทำไมเขาถึงถามอย่างนั้นล่ะ ทำไมเขาถึงถามเรื่องนี้ล่ะ เจ้ากลับศาลาหยานจื่อไปก่อน เจ้าค่ะ ปิ่นปักผมนี่มีอะไรหรือเจ้าคะ ฉาวฮั่น เป็นของแม่ข้าจริงๆด้วย อะ ตอนเด็กข้าเคยเห็นท่านใช้สิ่งนี้ แต่หลังจากที่ท่านตายไป ข้าก็ไม่เห็นปิ่นปักผมนี้อีกเลย แม่ของเว่ยหมางเป็นหนึ่งในนางสนมของเว่ยเทียน หลังจากที่ท่านเสียชีวิต นายหญิงเว่ยก็เลี้ยงดูเขาต่อ ที่แท้แผนของเว่ยชิงเหลียน คือให้เรามอบของของสิ่งนี้ให้กับแม่ของเว่ยหมาง ให้แก่แม่อุปถัมภ์ ที่แท้ก็เป็นของแม่ท่านพี่ ถ้าอย่างนั้นข้าขอคืนให้ท่านแล้วกัน เจ้ายังไม่ได้บอกข้าเลยว่าเจ้าได้มาจากไหน ถามเว่ยชิงเหลียนเอาสิ เจ้าเป็นใครกันน่ะ เจ้าเองก็ไม่อยากดูการแสดงและแอบมาเล่นเหมือนกันงั้นเหรอ ซีเหอ มีสตรีสูงศักดิ์คนใดในเมืองหยานที่เราไม่รู้จักด้วยเหรอ นางคงเป็นสาวใช้ของใครสักคน พยายามหาครอบครัวของเรานั่นแหละ จะเกรงใจนางทำไม ซ่งลู่หยี เฮ้ ข้าอนุญาตให้เจ้ามาเก็บบอลของพวกข้ากัน เอาบอลของพวกเราคืนมาเดี๋ยวนี้นะ ใครอนุญาตให้เจ้าใส่เสื้อผ้าที่ข้าใส่กัน ถอดออกมาเดี๋ยวนี้นะ ข้ายอมตัดทิ้งดีกว่าให้มันกับเจ้า ใช่ใช่ <laughs> ถอดเลยถอดเลย ถอดเลยถอดเลยถอดเลย พวกเจ้าโตกันขนาดนี้แล้ว ยังรังแกเด็กห้าหกขวบอยู่หรือไงอ่ะ ไม่รู้จักอายกันบ้างหรือ เออ แหม แล้วเจ้าเป็นใครล่ะ จะมาช่วยนางน่ะสิ ดูจากเสื้อผ้าของเจ้าแล้ว ไม่ใช่นางสนมของพ่อนางหรอกใช่ไหมะ รุ่ยนางเป็นพี่รองของข้าเว่ยชิงเกอร์ เอ๋ ที่แท้ก็เป็นหญิงหน้าด้านที่ไม่ยอมลามือจากท่านอ๋องสองนี่เอง หน้าไม่อาย
นางเอกของเราจัดการกับคนไม่ดียังไงนะคะ ก็รอติดตามดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งนะคะให้ดูตอน สิบเอ็ดโมง สู้ๆค่ะ